สวัสดีค่ะ พวกเรา RedSpin ค่ะ
Miss Annie because this is the Queen's world แค่คนที่ร้ายร้ายเข้ามาทำให้ cry cry Yeah I'm alright แค่นี้ไม่เท่าไร แค่คนที่ร้ายร้ายก็แค่ say bye bye We stay up all night Let's the party.
สวัสดีครับผมปอร์เช่ RedSpin ครับ
สวัสดีค่ะฟู่ผมแพรพัน RedSpin ฮาฟ
สวัสดีครับผมเปเป้ครับ
สวัสดีค่ะ พิมมี่ RedSpin ค่ะ
ปกติที่สุดแล้ว
ปกติสุดค่ะ
เย้ RedSpin จริงๆ ความหมายมันคือเป็นคำสองคำมารวมกันค่ะ คือคำว่า red กับคำว่า spin ค่ะ red ก็คือเป็นความสดใสสีแดงเนาะสดใสร่าเริง แล้วก็ spin เป็นการกระจายออกไปรวมกันก็เลยกลายเป็นการกระจายความสดใสของพวกเราทั้งสี่คนออกไปให้กับทุกๆคนค่ะ
ใช่ค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าแดงปั่นค่ะ
ใช่อันนี้เป็นชื่อที่แฟนคลับเขาตั้งให้เราตั้งแต่ตอนเดบิวต์วันแรกเลย
ใช่ ใช่ครับ อย่างแรกเลยนะคะ คืออันนี้มันคือหมายถึง ซึ่งบนสุดจะเป็นปอร์เช่เขาปอร์เช่ใส่แว่น ต่อมานะคะ เป็นพิมมี่ เป็นสาวผมบ๊อบ ผมสั้น มีหน้าม้าอะไรอย่างงี้ผมเยอะ
เยอะเลยแบบ
ส่วนเปเป้ก็คือมีหน้าม้า นั่นแหละก็คือเปเป้ ส่วนแพรพันธ์ก็ใส่หมวก เหมือนเป็นเห็ด เป็นหัวเห็ดค่ะ
เรามักจะพูดคำนี้เวลาแบบไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
ใช่เวลาเจอสถานการณ์ที่มันแบบโอ๊ยแล้วอ่ะแต่ว่าเราก็จะจับมือแล้วเรา
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอ
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอ
เป็น feel boost energy ค่ะ mood มันแบบไม่ดีจริงๆก็จะแบบไม่เป็นไรเว้ยทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันดีเสมอเป็น feel นี้แล้วถ้าสมมติว่าตอนนั้นพวกเราทุกคน ready อยู่เนี่ย พวกเรา RedSpin อยู่อยู่แล้ว
ก็อยู่
แล้วตอนนี้เราครบ 6 ปี
ใช่มาปี
ปีนี้
ถ้าอีก
ที่6
ธันวา
ปีนี้
ปีที่ 6
ปีนี้ค่ะ ครบรอบ
ไปครบปีที่ 6 นะคะ
6 ปี
ก็ถ้าอีก 5 ปีก็บวกไปก็จะฉลองครบรอบ 11 ปีไปด้วยกันนะคะทุกคน ใช่ เป็น feel แบบเพื่อนหญิงพลังหญิง
Special
เราแบบว่าไม่ sassy แบบบอกกันเองว่าเฮ้ยถ้าเราเจอคนแบบไม่ดีอะเราก็ไม่ sassy เราไม่ sad ดิเพราะว่าเราอะมัน sassy ใช
Sassy เราเป็น sassy girl อยู่แล้ว
่ ใช่
เพลง Sassy พิมมี่ไฮว่า เต้นเหนื่อยมาก
อ๋ออันนี้จริง อันนี้จริง <laughs> อันนี้จริงค่ะ ถ้าเต้นเพลงนี้ก็เป็น feeling แบบการ cardio คือเราจะกระโดด เราจะแบบฮึบ
ปกติเราจะมีแบบท่อนเอาไว้เบรกค่ะ
ใช่
อันนี้ไม่เบรกเลย
อันนี้เหมือนจะไม่มี
มีเบรกท่อนเบรกแดนแต่ก็ต้องโฮอยู่ดี แล้วก็เป็นแบบอะไรใหม่ๆกับ RedSpin ด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นท่าเต้นที่อาจค่อนข้างที่จะ cardio แต่ว่าก็ยังมีความแซ่บอยู่ อาจจะพอ
จะเป็นก้าวต่อไปที่แบบเป็น่จุดเชื่อมต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
เพราะว่าด้วยอายุพวกเราด้วยที่แบบ
ก็โตขึ้นหน่อย
ข้ามมาในจุดที่เป็นวัยรุ่นเต็มตัวแหละ
เลข 2กันหมดแล้ว friend zone วางแผนไว้ก่อนตอนนี้เราก็แบบมอบตัวแล้วก็
ตอนนี้เริ่มไม่วางแผนเดินตามแผนละ
sassy อะไรอย่างงี้ไปเลยไงแบบโตขึ้นแต่ว่ายังโตไม่สุดนะคะทุกคนเราสามารถโตแล้วก็มีอะไรใหม่ๆดีนะคะ ต้องรอติดตามไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะก็ฝากเพลง Sassy นะคะ เป็นเพลงปิดอัลบั้ม The After Party ของเรานะคะ ตอนนี้ก็ปล่อย Dance Performance ไปแล้วสามารถไปรับชมได้ทางช่อง YouTube RedSpin นะคะ ยังไงก็ฝากอัลบั้มของพวกเรานะคะ แล้วก็ฝากเพลง Sassy ด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
Miss Annie because this is the Queen's world แค่คน ที่ร้ายร้ายเข้ามาทำให้ cry cry Yeah I'm alright แค่นี้ไม่เท่าไร แค่คนที่ร้ายร้ายก็แค่ say bye bye We stay up all night La la let's the party Zoom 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 down.